สวัสดีค่ะ เช็คดวงกันนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ จะเข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ให้ไพ่บอกเรื่องคุณนะคะ ให้ไพ่บอกคุณว่ามีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกเรื่องราวนั่นเองนะคะ โอเค อาจารย์ขอตัดไพ่ก่อนนะคะ ไพ่อยากบอกเรื่องราวอะไรกับคุณนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ไพ่บอกว่า King of Wands แล้วก็อีกใบเป็น7ถ้วยนะคะ พลังงานไพ่บอกว่า1แหละ ความคิดของคุณนะคะ ไพ่7ถ้วย ความคิดความฝัน ไอเดียโปรเจกต์อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องงานนะคะ ให้คุณน่ะมั่นใจว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนนะ ราชาไม้เท้า King of Wands เพราะฉะนั้นการที่เรามีเขาเรียกว่าความคิดเชิงสร้างสรรค์มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีโอกาสในเรื่องของงานอะไรที่จะเข้ามาให้คุณทำได้ตลอด เพราะคุณเป็นคนที่ create งานเก่งนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเป็นความรักนะคะ อาจารย์จะมองว่าใครคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณมากเลยอะนะคะ เฝ้าละเมอเพ้อหาเลยนะ ไพ่7ถ้วยนี่ฝันถึงคุณทุกคืนทุกวันก็ว่าได้ แต่นั่นแหละโดยเฉพาะไพ่คิงไม้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีอีโก้สูง จริงๆอะรักก็ไม่ยอมบอกว่ารัก มักจะปากกับใจไม่ตรงกันนะ เขาเรียกว่า พูดอย่างทำอีกอย่างอะมันทำอะไรที่มันตรงข้ามกับใจนั่นนะนิสัยเขานะ โอเค เรามาเปิดภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะอาจารย์ขอดูพลังงานไพ่คุณก่อนนะ ว้าว ดีมากเลยอ่ะ Emperor ค่ะหนึ่งนะคะ คุณน่ะมีโอกาสทางการงาน มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งขึ้นระดับบิ๊กๆเลยนะคะหรือคุณทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจคุณจะขยับขยายเติบโต ปีนี้ได้กำไรมหาศาลเลยแบบนี้ มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ลูกค้าชาวต่างชาติก็ได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นความรักใครโสด แปลว่าคุณมีเกณฑ์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณมีเกณฑ์เจอผู้ชายที่ลักษณะดีมากนะคะ ตัวสูงใหญ่บุคลิกดีสง่างาม ดูน่าเกรงขามนะคะ ดูน่าเชื่อถือศรัทธา และมีฐานะร่ำรวยนะคะ อาจจะเป็นคน ต่างประเทศหรือไม่ใช่ก็ได้ แต่รู้แต่ว่าคนนี้ เป็นคนมีฐานะมีชื่อเสียงมีหน้าที่การงานที่ดีมากๆ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าเป็นงานแปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จ หรือบางท่านมีเกณฑ์ไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จริงๆค่ะ อัศวินเหรียญขึ้นมาเลยค่ะ งานเนี่ยมันทำเงินจริงๆค่ะ มันตอบโจทย์แนวเรื่องเงิน แล้วก็คุณทำได้แบบ ยาวนานอะไพ่หกไม้เท้า อยู่จนเกษียณก็ได้นะคะ งานที่ตรงนี้ เพราะว่าเขายอมรับในตัวคุณนั่นเองนะคะไพ่ Victory คุณเป็นคนที่คำว่า Page of Pentacles คุณเป็นคนที่แสวงหาอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นเรื่องงานก็คือคิดค้นทำโน่นทำนี่เพื่อให้มันงานเนี่ยมันเป็นที่น่าสนใจ ถ้าเป็นหาลูกค้าก็คือสามารถดึงดูดลูกค้าให้มาสนใจสินค้าและ สั่งสินค้าแล้วได้เงินได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้ นั่นคือตัวคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักคนคนนั้นกำลังจะเดินทางมาเจอคุณค่ะ จะเจอกันเร็วๆนี้ด้วยค่ะเนี่ยค่ะหนึ่งไม้เท้า คุณจะเจอกันเร็วๆนี้ และคนนั้นเหมือนจะตัดสินใจเลือกคุณได้เลย นี่คือพลังของคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานประกาศความสำเร็จแล้วค่ะหนึ่งไม้เท้านะคะ ถ้าคุณทำงานอยู่นะ คุณ ได้ตำแหน่งใหญ่แน่นอน แต่ถ้าใครว่างงานแปลว่าจะได้งานทำและเป็นงานที่ถูกใจเงินเดือนตำแหน่ง ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ใบถัดไปค่ะพลังงานคุณจะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยค่ะ มีเกณฑ์ซื้อบ้านคุณเห็นภาพปราสาทราชวังอยู่ด้านหลังไหม คุณจะร่ำรวยค่ะไพ่ใบนี้นะคะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์วางแผนที่จะทำธุรกิจเพิ่มก็ได้ หรือถ้าใครยังไม่มีธุรกิจก็คิดจะทำแล้วค่ะ วางแผนในบั้นปลายชีวิตได้เลยไพ่ใบนี้นะคะPage of Swords คุณเป็นคนขยันนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมอยู่นิ่ง หาอะไรใหม่ๆทำเพื่อแบบให้ตัวเองเกิดความกระฉับกระเฉงหรือ ท้าทายกับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้นะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ10ถ้วยค่ะ โอ้โห ดีมากเลยค่ะ ถ้าเป็นความรักใครที่คุยกันมานานแล้วเนี่ย เปิดตัวค่ะ อาจจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้ มีความสุขเพราะเขาจริงใจค่ะ แต่ถ้าคุณโสดคุณเจอคู่แท้แล้วค่ะ ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ เขาเข้ามาแบบจริงจัง จริงใจและเป็นคนดี พร้อมที่จะ support ดูแลคุณ ไม่ว่าจะเป็นดูแลในด้านความรู้สึก หรือดูแลในเรื่องของเงินนะ เขาให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานใบถัดไปค่ะ Judgment เนี่ยยิ่งเป็นตัวยืนยันเลยค่ะไพ่ใบนี้ว่าเขาคือคู่ที่จักรวาลส่งมา คู่กันแต่ชาติปางก่อน คู่พรหมลิขิต คู่บุพเพสันนิวาสนั่นเองนะคะ มีพลังงาน9ดาบคุณก็ยังเป็นคนที่อาจจะเหมือนกับคิดมากกังวล ต่อให้เขาบอกรักแล้วบอก ที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะคุณก็ยังคิดมากคิดเยอะ กลัวอยู่นั่นแหละว่ามันจะไปตลอดรอดฝั่งจนแก่เฒ่าหรือเปล่า คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักใครแล้วรักทุ่มเทค่ะ หรือถ้าเป็นเรื่องงานคุณก็มักจะเอางานกลับมาทำที่บ้านดึกดึกดื่นดื่นก็ยังนั่งทำงานอยู่นะเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะโอเคขอพลังงานไพ่เพิ่มค่ะ Wheel of Fortune คุณมีเชื้อสายเผ่าพันธุ์พญานาคคุณเห็นไหมฮะ พญานาคขด นะฮะ ถ้าเป็นความรักรักเก่า return นะคะแบบนี้นะใครมีปัญหาอยู่เนี่ย แต่ถ้าใครคบหากันมานานอาจารย์บอกเลยหมายเลข12ใบ ขึ้นสถาบันครอบครัวแล้วค่ะขึ้นความจริงใจต่อกันที่จะเปิดตัวนะและมีแผนซื้อทรัพย์สินบ้านรถมีแผนได้ ทรัพย์สินก้อนใหญ่และมีเกณฑ์ได้มรดกได้ด้วยนะคะไพ่สี่ถ้วยมีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจกันถ้าใครก็ตามที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะยื่นถ้วยอยู่ตรงหน้าคุณ คุณ น่าจะเงยหน้าแล้วรับไมตรีนั้นนะคะอาจารย์มองเงินเข้ามาแบบง้อคุณจริงนะถ้าพวกคุณทะเลาะกันอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ ขอพลังงานเพิ่มค่ะเนี่ย เขายังไงก็ยังชื่นชอบในตัวคุณยังให้คุณเป็น หนึ่งในดวงใจอะนะเป็นหญิงสาวที่เขารักมากที่สุดนั่นแหละหรือเป็นผู้ชายที่เธอรักมากที่สุดก็ได้นะคะ ให้ปรับเข้ากับดวงตัวเองนะคะ ราชินีดาบคุณเป็นผู้หญิงเก่งมากค่ะ คุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะนะเชื่อมั่นตัวเองสูงนะคะทำอะไรอ่ะทำด้วยตัวเองไม่ต้องง้อใครด้วยนะคะไม่ว่าเจอปัญหาอะไรคุณสามารถแก้ไขปัญหาก้าวข้ามได้หมดอย่างแน่นอนค่ะ ขอเพิ่มอีกสัก5ใบสรุปนะคะ สรุปอะไรจะเกิดขึ้นอีกขอสัก5ใบค่ะ เงินเข้ามาอีกแล้วก้อนใหญ่ๆอัศวินเหรียญ4เหรียญ8เหรียญกงล้อมหาสมบัติค่ะสรุปด้วยเรื่องของเงินจริงๆค่ะท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ กดนะกดน้อมรับได้เลยกดไลค์กดแชร์ออกไปได้เลยค่ะเป็นการเปิดดวงคุณด้วยว้าวราชินีเหรียญ ไม่ธรรมดาจริงๆ1เหรียญอีกต่างหากนี่อาจารย์ขนลุกเลยนะเนี่ย รวยรวยจริงๆร่ำรวยค่ะนะถึงแม้จะมี5ถ้วยแปลว่าคุณก็ยังเป็นคนที่ต่อให้รวยก็ยังทำงานขอไพ่ ขยาย5ถ้วยอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจของคุณ The Magic คุณเป็นคนมีเซนส์มีพลังงานพิเศษนะคะเป็นเขาเรียกว่า ทำอะไรก็ตามจะมีอะไรเหมือนคุณรู้ด้วยเซนส์ของคุณเองและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณมีความสามารถความชำนาญหลายด้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณกังวลอยู่เนี่ย พอคุณนั่งสมาธิหรือทำจิตนิ่งๆอ่ะคุณสามารถที่จะปลดล็อกคลี่คลายทุกอย่างได้เลยนะคะนี่คือดวงของคุณค่ะ กดรับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ